สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพา มาพับเหรียญโปรยทานนะคะ ในรูปแบบดาว รูปดาวนี้เราเคยทำคลิปสอนไปแล้วเนาะแต่ว่าคลิปนั้นจะเป็นการสอนแบบ พับใส่เหรียญนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นการสอนแบบ อันนี้เป็นการพับ จะเป็นการสอนแบบตัวเปล่าเนาะ นี่นะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้ เหรียญก็จะไม่หลุดด้วยนะคะ นอกจากว่าเราจะแกะเขาออกมานะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ พับแบบ ยังไงอะต้องการแบบตัวเปล่าไว้เยอะๆอย่างเงี้ย เอาไว้แบบส่งลูกค้า แล้วก็น้ำหนักไม่หนักด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเหรียญเนาะ อันนี้ก็ ให้ลูกค้าที่สั่งเรานะคะ เขาก็จะไปใส่เหรียญได้เอง ใส่เหรียญก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันใส่ตอนท้ายเนาะ นี่นะคะ ก็ริบบิ้นที่ใช้ก็จะเป็น ริบบิ้นทุกเนื้อเลยนะคะ ทุกลายเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สงสัยว่าริบบิ้นเนื้อหนา พับแบบไหนดี เนื้อแข็ง เนื้ออ่อนพับแบบไหนดีนะคะ รูปดาว แบบนี้ก็สามารถใช้ริบบิ้นได้ทุกเนื้อเลยนะคะ เนื้ออ่อนเนื้อแข็งลวดลายแบบไหนใช้ได้หมดนะคะ โอเคเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็เตรียมริบบิ้น100 เซนติเมตรนะคะ หรือ 1 เมตร นะคะ โอเค แล้วก็ตัดปลายแหลมแบบนี้ 1 ด้านนะคะ ตัดแค่ด้านเดียวเนาะ อีกด้านหนึ่งไม่ต้องตัดนะคะ แล้วก็เอาด้านที่ ไม่ตัดเนี่ย เราจะทำด้านนี้เนาะ นี่นะคะ พับ แบบนี้นะคะ เป็นกลวย อันนี้กลวยหงาย กลวยคว่ำหรือกลวยหงาย ให้แหละแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เอาปลายสอดในรู พับในรูนะคะ ถ้าเป็นแบบเก่าอ่ะ เราก็จะใส่เหรียญตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะล็อกเหรียญไปเลย นี่เนาะ ที่เราสอนแบบเก่าไปนะคะ เราก็จะใส่เหรียญตรงนี้ อันนี้ก็คือต้องแกะ เวลาที่แบบ จะแกะเหรียญออกมานะคะ ก็คือเขาก็จะพังเลยนะคะ อันนี้คือล็อกเหรียญไปเลยเนาะ แล้วก็พับ แบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เราจะไม่พาใส่เหรียญ เราจะพา ใส่เหรียญตอนท้ายนะคะ แล้วก็พับแบบนี้ไปก่อนเนาะ นี่นะคะ ก็พับไปเลย นี่นะคะ ปลายนะคะ พับลงด้านหลัง นะคะส่วนปลายยาวนี้นะคะพับกลับมาด้านหน้า กลับมาด้านหน้าแล้วเนาะแล้วก็พับขึ้นไปข้างหลังนะคะขึ้นไปข้างบน นี่จากข้างบนลงมานะคะพับลงกลับมาด้านหน้าแล้วก็ลงมาข้างล่าง นี่นะคะ ทำตามนี้เลยเนาะ นี่นะคะริบบิ้นด้านล่างนะคะก็พับกลับหลังอ้อมขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่ ส่วนด้านบนนะคะก็พับกลับมาข้างหน้าชี้ลงมาข้างล่าง แบบนี้ นะคะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็ริบบิ้นด้านหน้านะคะก็พับกลับไป อีกหนึ่งครั้งก็จะได้แบบนี้ นะคะ แล้วก็ พับขึ้นมา นี่นะคะเราก็จะ ม้วน แบบนี้ นะคะ ม้วนให้ได้แบบนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็พลิกกลับมา ให้ด้านที่ ให้ปลายที่ม้วนนะคะ ให้อยู่ เรียกอะไรถัดมาหนึ่งช่องนะคะหนึ่งช่องปลายแหลมไม่สิหนึ่งด้านปลายแหลมนะคะให้เขามาค่อมด้านนี้ นะคะให้ริบบิ้นให้ปลายแหลมๆเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ม้วน ปลายขึ้น แบบนี้ นะคะแล้วก็ไปด้านหลังเหมือนเดิม แล้วก็ พับกลับมาด้านหน้าอย่างนี้ไม่ดิ แล้วก็แบบนี้นะคะ ให้ริบบิ้นปลายแหลมอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะกลางเส้นริบบิ้นเนาะ แล้วก็พับกลับมาด้านหน้าให้เป็นกลวยปลายแหลมแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะได้3มุมนะ นี่นะคะ เรามามุมที่4ก็คือมุมนี้ นะคะ ก็พับเหมือนกันค่ะพับขึ้นไปเลย นี่นะคะ มุมที่5แล้ว นี่นะคะพับม้วนขึ้นไปเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะ ก็หยิบกลับมา หยิบกลับมา บิดด้านหลังนะคะ ปลายริบบิ้นเราจะค่อมเส้นนี้นะคะ เราจะค่อมอันนี้เนาะ ก็คือ แบบนี้ นะคะแล้วก็บิดปลายริบบิ้นขึ้น หนึ่งครั้ง ไม่หยิบขึ้น <laughs> ไม่บิดขึ้นนะคะ พูดผิดนะคะโอเคขออภัยบิดปลายริบบิ้นลงนะคะบิดลงแบบนี้ แล้วก็เอากลวยนะคะสอดในรูนี้ นี่นะคะสอดแล้วก็ดึงแบบนี้เลย นะ โอเคได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำแบบเดิมเลยค่ะ ให้หยิบริบบิ้น เบี่ยงออกมานิดนึงนะคะ ให้อยู่ตรงกลาง นี่หลุดนะคะ เข้าแป๊บนึง โอเค นี่นะคะ หยิบเหมือนกันเลยค่ะ หยิบลงมานะคะ หยิบปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ แล้วก็ บิดปลายริบบิ้นลง นี่นะคะ แล้วก็เอากรวยมา สอดใน มุมแหลมนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงในมุมนี้นะคะริบบิ้นเขาจะหักนะคะ หักงอแบบนี้ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะว่า กว่าเราจะทำเสร็จนะคะ เขาก็จะโค้ง แบบนี้เลย นี่นะคะ แบบนี้เขาก็จะไม่มีรอยหัก ริบบิ้นเขาก็จะเก็บมุมไปเรื่อยๆนะคะ โอเคนะคะ มุมต่อไปก็คือมุมนี้ นะคะ ทำเหมือนเดิมเลย แบบนี้ หมุนลงมาแล้วก็บิดริบบิ้นลงหนึ่งครั้ง แล้วก็เอากรวยสอด ใน นี่นะคะ ที่กรวย มุมต่อไปมุมไหนคะ นี่มุมนี้นะคะ มุมนี้เนาะ บิดริบบิ้นลงมา แล้วก็บิดปลายลง นี่แล้วก็ดึง เอาปลายครอบนะคะ เอาปลายครอบมุมแหลมเนาะ แล้วก็ดึง นี่จะสังเกตว่าริบบิ้นเขา เริ่มเป็น มุมแล้วเนาะ ไอ้รอยยับๆนะก็จะเริ่มหายไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ ทำหนึ่งมุมข้ามหนึ่งมุมนะคะ นี่ทำหนึ่งมุม ต่อไปแล้วก็ข้ามมุมนี้ มาทำมุมนี้นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่ โอเคนะคะ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ นี่นะคะ ไปเร็วแล้วนะคะ ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูไม่ทันนะคะ สามารถกดหยุดนะคะ กดย้อนกลับไปดูได้นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ ให้เหลือให้ปลายริบบิ้นนี่เหลือประมาณ 20 เซนติเมตรนะคะ ให้เหลือประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำ เหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้ นะคะ แต่เราจะใช้ปลายริบบิ้นสอด เก็บนะคะ สอดนี้ในนี้นะคะ นี่ เขาจะมีรูให้สอดอยู่ด้านล่างนะ ต้องสอดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่สอดเขาจะไม่เก็บมุมตรงนี้ให้นะคะ ก็ดึงต่อไปนะคะ ก็เป็นมุมนี้เนาะ นี่นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่เราก็จะใช้ปลายสอดเข้ามุมนี้เหมือนเดิม นี่นะคะ เป็นการสอดเก็บล็อกริบบิ้นเพื่อให้ แน่นแข็งกระชับนะคะ เพื่อให้งานคงทนแข็งแรงนั่นเอง โอเคเนาะ อันนี้มุมที่3แล้วนะคะ แล้วก็สอดตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ พอมุมสุดท้ายนะคะ อันนี้เราสอด3มุมแล้วใช่ไหม ก็เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ เป็นกลวยแบบนี้ นะคะ แต่ว่าในรอบนี้เราจะสอดตั้งแต่ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ นะคะ เพื่อล็อกปลายริบบิ้นให้แข็งแรงอีกเหมือนเดิม นี่นะคะ เสร็จแล้ว ได้แล้วนะคะ ก็ปลายที่เหลือนี้ก็ตัดทิ้งได้เลย ตัดทิ้งไปเลยนะคะ นี่โอเค ได้แล้วนะคะ ดาวตัวเปล่านะคะ ก็จะมาเหลือขั้นตอนสำคัญนะคะ ในการใส่เหรียญนั่นเอง ก็เอาเหรียญมา อันนี้จะใส่ได้เหรียญบาทนะคะ ถ้าเหรียญ5บาทเนี้ยก็จะใหญ่ ก็จะขืนๆหน่อยนะคะ แต่ก็ ใส่ได้หรือเปล่า <laughs> เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ เวลาใส่นะคะ ให้ใช้ปลาย ขอบเหรียญนะคะ ดันขอบริบบิ้นนะคะ เขาจะมีขอบอยู่เนาะ นี่ แล้วก็บิดขึ้นมา เนี่ยนะคะ ใส่ให้ครบ5มุมนะคะ นี่ อันนี้ได้3มุมแล้วเนาะ 4ค่ะ 4 แล้วก็อันนี้5นะคะ โอเค เนี่ยก็จะไม่หลุดนะคะ ไม่หลุดเลยแหละ นอกจากว่า เราจะแกะออกมานะคะ นี่ เวลาแกะนะคะ เวลาแกะก็คือบิดออกมาเหมือนเดิมเลยค่ะ บิดออกมาเลยอย่างเงี้ย นะคะ บิดออกมา นี่ โอเค เราก็จะได้เหรียญออกมา ดาวเราก็จะไม่เสียรูปทรงนะคะ สามารถเก็บไว้สะสมเป็นคอลเลกชันเหรียญโปรยทานได้นะคะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้แต้วด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ